สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ ได้ดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา กรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินการในพื้นที่ 4 อำเภอ คือ อำเภอแม่แจ่ม อำเภอกัลยาณิวัฒนา อำเภอดอยเต่า อำเภอสารภี ผลการดำเนินงานดังนี้ กิจกรรมที่ 1 การฝึกอบรมทักษะระยะสั้น การพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว จำนวน 9 รุ่น จาก 22 รุ่น ผู้เข้ารับการอบรม 761 คน กิจกรรมที่ 2 สร้างพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต CLM ระดับตำบล และพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต HLM ระดับครัวเรือน ซึ่งอยู่ระหว่างการขุดปรับพื้นที่ แปลงของครัวเรือน กิจกรรมที่ 3 การสร้างงานสร้างรายได้ โดยการจ้างงานคนในพื้นที่ นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ พื้นที่ CLM 110 คน พื้นที่ HLM 8 คน และการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ 2564 วัตถุประสงค์เพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้ และส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้เกิดเป็นรูปธรรม โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบ โคก หนอง นา โมเดล ประจำปี 2564 จำนวน 284 แห่ง ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ได้รับงบประมาณสนับสนุนในการพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบ โคก หนอง นา โมเดล ขนาดพื้นที่ 1 ไร่ จำนวน 12,836,800 บาท ปัจจุบันได้ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่แล้วจำนวน 208 แห่ง อยู่ระหว่างการจัดทำสัญญาหรือจัดหาผู้รับจ้างจำนวน 36 แห่ง และเป็นพื้นที่ที่มีความพร้อมตามองค์ประกอบของโคกหนองนา แต่ไม่ประสงค์จะขอใช้งบประมาณทางราชการจำนวน 40 แห่ง ทางกรมการพัฒนาชุมชนได้สนับสนุนในรูปแบบของหนองหรือบ่อ และพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ โคก หนอง นา กรมการพัฒนาชุมชนนั้นเป็นการสร้างความมั่นคงในแหล่งทำกินด้านเกษตร เลี้ยงสัตว์ สู้กับภัยแล้ง ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ให้หันกลับมาอุดมสมบูรณ์ โดยปรับปรุงพื้นที่รองรับฝนธรรมชาติ และการเชื่อมโยงวงจรชีวิต พืช สัตว์ ให้เดินทางร่วมกันได้ ถ้าปฏิบัติตามแนวทางนี้ อาจจะต้องใช้เวลา แต่รับรองว่าผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะยั่งยืนอย่างแน่นอน
ค่ะรับรอง